ล่าสุดทางด้านของสถาบันนวัตกรรมอุทยานแห่งชาติและพื้นที่คุ้มครองของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับก็มีการเร่งชี้ทำความเข้าใจกับชาวบ้าน ให้มีการงดการทำปศุสัตว์บุกรุกเลี้ยงพื้นที่ของสัตว์นะครับในผืนป่ามรดกโลกบริเวณป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ ซึ่งก็มีความเสี่ยงนะครับถูกขึ้นบัญชีมรดกโลกในภาวะอันตรายครับ นายทรงธรรมสุขสว่างครับผู้อำนวยการสถาบันนวัตกรรมอุทยานแห่งชาติและพื้นที่คุ้มครองกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช อบรมให้ความรู้เรื่องของแนวทางการแก้ไขผลกระทบของปศุสัตว์ต่อทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่านะครับในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลาน ซึ่งถือว่าจุดนี้เป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่มรดกโลก ป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ ให้กับผู้นำท้องถิ่นและชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการสำรวจพบว่าพื้นที่ดังกล่าวมีการนำปศุสัตว์บุกรุกเข้าไปเลี้ยงในเขตอุทยานแห่งชาติเป็นจำนวนมากจนเป็นเหตุให้ทางคณะกรรมการของมรดกโลกมีมติในที่ประชุมมรดกโลกครั้งที่ 36 ที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับสหพันธรัฐรัสเซียขอให้ไทยดำเนินการอย่างจริงจังและเป็นรูปธรรมหากไม่มีการดำเนินการนะครับก็อาจจะมีการพิจารณาให้พื้นที่มรดกโลกป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่เข้าไปอยู่ในบัญชีมรดกโลกซึ่งอยู่ในภาวะอันตรายได้นะครับก็อยู่ในการจับจ้องของสายตาทั่วโลกพอสมควรนะฮะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมากันที่เด็กไอเดียเจ๋งมากนะคะ ที่โรงเรียนโสตศึกษาสุรินทร์ค่ะเขาฝึกนักเรียนบกพร่องทางการได้ยินนะคะ เลี้ยงไส้เดือนขายสร้างรายได้ค่ะ โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะมาปรับใช้เลี้ยงตนเองไม่เป็นภาระต่อสังคมด้วยค่ะ บรรยากาศเด็กนักเรียนนะคะ โรงเรียนโสตศึกษาสุรินทร์ค่ะตำบลเชื้อเพลิงอำเภอปราสาทที่บกพร่องทางการได้ยินค่ะกำลังรื้อบ่อเพื่อเปลี่ยนปุ๋ยใส่ไส้เดือนดินนะคะ สายพันธุ์แอฟริกาค่ะ เพื่อจำหน่ายหลังเลี้ยงครบ 2 เดือนแล้วในราคากิโลกรัมละ 800 บาทค่ะ สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำทีเดียวค่ะ โดยเด็กนักเรียนเป็นเด็กประจำกินนอนอยู่ที่โรงเรียนอยู่แล้วนะคะ จึงสามารถดูแลไส้เดือนได้จนครบกำหนด แล้วจะนำไปชั่งกิโลขายเป็นช่องทางทำมาหากิน สร้างรายได้ขายเป็นกอบเป็นกำจากมูลไส้เดือน โดยนายบุญรักษ์คลองมิ่งนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์บอกว่าทุกวันพุธจะมีการสอนวิชาชีพเกษตรกรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะให้กับนักเรียนภายในโรงเรียนได้มีช่องทางทำมาหากินนำวิชาความรู้ไปเลี้ยงตนเองและครอบครัวไม่เป็นภาระต่อสังคมค่ะน่าชื่นชมจริงๆนะคะ
ครับ โอ้นะฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับกลับมาช่วงหน้ามาติดตามเรื่องของการแพร่
ใช่ค่ะ